นี่เป็นหนุ่มอิตาเลียนครับ วัยเบญจเพสครับยี่สิบห้าปีครับ คาเมโล มาเชสครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ
นี่คือมวยแกร่งจากเกาะซิซิลีครับฝีมือไม่ธรรมดาเคยคว้าแชมป์ใน
ส่วนรายนี้ครับ ถือว่าเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งเลยครับจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เจ้าของฉายาบุรพาไม่แพ้ครับ ฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมะ โอ้โหนี่ถ้าย้อนหลังไปประมาณสัก สิบปีสิบกว่าปีนี่
นี่คือมวยเก๋าฝีมือแกร่งครับ
ถือว่า
แข้งอันตรายสุดเก๋าระดับแนวหน้าของบ้านเรานะครับหลักเหลี่ยมชั้นครูมวยไม่กลัวใครแน่นอนนะครับ
เป็นมวยที่ ฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับสี่สิบสองกับยี่สิบห้าครับโอ้โห ฉัตรชัยน้อยสิบเจ็ดปีครับ อ่าบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวมาดูครับว่าความเก่าแกยังจะอยู่ไหมครับบุรพาไม่แพ้หนุ่มจากแปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ โอ้ครับไม่รู้
แม่ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน่าจะสอนมวยอยู่นะครับฉัตรชัยน้อยครับ
ไปสอนมวยที่เมืองจีนครับอ่าแล้วก็เห็นเพื่อนๆต่อยก็เอออยากลองดูบ้างครับ
เห็นแล้วก็คันไม้คันมือครับ กลับมาชกในรูปแบบสามยกนะครับ โอ้แต่คาเมโลนี่ได้ลอยเลยครับเห็นได้ชัดเลยไต่ซ้ายมาครับดีเลยครับคาเมโล
คาเมโลนี่แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยของยุโรปนะครับ ถือว่าฝีมือก็ใช้ได้อะครับ และเป็นมวยซ้ายซะด้วยครับ โอ้โหแต่เข้าร่องแข้งฉัตรชัยพอดีเลยครับ
เป็นมวยฝีมือนะครับเขาออกรวดเร็วครับฉัตรชัยน้อยครับดูแล้วยังไว้ลายอยู่ครับโอ้โหไต่ซ้ายอัดเข้ามาครับคาเมโลเกี่ยวว่ายังไงครับฉัตรชัยน้อยไต่ซ้ายเบิ้ลไปสองที
จับจับ อืมแข้งขวามาอีกครับ โอ้โหดู แดดูแลร่างกายดีมากนะครับฉัตรชัยน้อยครับสี่สิบสองปีแล้วนะครับ ยังดูลีนอยู่เลยครับโอ้จิ้มขวาตรงสวยครับ
เนี่ยดูระบบหายใจก็ยังยอดเยี่ยมนะครับฉัตรชัยน้อยโอ้โหเจอลูกถีบคาเมลอนครับ คาเมโลนะครับ
โอ้นี่ครับอาศัยเหลี่ยมครับความเก่าครับใหญ่กว่าก็เตะกวาดได้ครับ อ่ะขยับ ซ้ายกับขวานี่
โอ้โหขยับเข้ามาเจอขวาของฉัตรชัยน้อยครับ
เนี่ยครับเร็วกว่านี่ครับดึงหลบอีกแล้วครับ จะชัยน้อยบอกเดี๋ยวจะเตะให้เด็กมันดูครับ
จัดมาครับแบบนี้ ยังไล่ไม่จนนะครับคาเมโล ไต่ซ้ายมายังติดบังครับถีบไว้ ตัวเล็กกว่าต้องหาช่องเข้าทำเลยครับเกี่ยวไว้ดันไปครับเตะซ้ายโอ้โหเบิ้ลแข้งซ้ายสองที
แอบเหลี่ยมเชิงนี่ยังถือว่า อันตรายอยู่เลยครับฉัตรชัยน้อย หวดล่างไปครับ โอ้คาเมโลถ้าต่อยแบบกล้าๆกลัวๆแบบนี้นี่อันตรายนะครับ เพราะฉัตรชัยน้อยนี่แกเคี้ยวอยู่แล้วครับ
โอ้แข้งขวาสวยครับเอาได้แข้งซ้ายมาแข้งหนึ่งครับคาเมโล โอ้โห หายใจเข้าแรงเลยครับคาเมโลโอ้โห
โอ้ ย โดนบ่อยๆนี่มันยุบได้ครับโอ้แข้งซ้ายอีก ขวาติดซ้ายติดบังอีกคาเมโล อ่ะซ้ายนี้เข้าครับ
วันนี้ก็ถือว่าสู้กับฉัตรชัยน้อยได้ดีครับคาเมโลครับผ่านยกแรกครับ
โอ้ยกแรกนี่ ก็ยังดูใกล้เคียงสูสีครับนี่ครับเป็นแข้งของคาเมโลครับ ดึงแล้วก็โอ้โหหัวสวนเต็มๆเลยครับ
โอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายเบิ้ลสองแข้งนะครับ ขยับเข้ามาครับเจอแข้งขวาของฉัตรชัยน้อย ถือว่าปฏิกิริยาในการตอบโต้นี้ยังรวดเร็วนะครับ ฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมะไปดูกันต่อยกสองเลยครับ
โอ้โหจ้องเตะดื้อๆครับฉัตรชัยน้อย ดูสิครับ โอ้งงหรือเปล่าครับคาเมโลครับ
ยาวกว่าต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับคาเมโลครับ
โดนถีบกระเด็นไปอีกครับมอนยาลักเจอแข้งขวาอีก
ดูครับดูการยืนของฉัตรชัยน้อยครับเตรียมออกแข้งขวาครับ
โอ้แล้วเนี่ยครับจังหวะมันรับพอดีเลยครับชายโครงด้านซ้ายของคาเมโลครับ
เนี่ยขยับมาก็โดนครับ ได้เสร็จแล้วก็ออกครับ
มีถีบสกัดทำลายจังหวะด้วยครับต้นขาครับไม่เจ็บแต่มันเสียหลักครับโอ้ยแข้งขวามาอีกแล้ว
คาเมโลนี่อาจจะต้องเร็วกว่านี้นะครับต้องเดินติดกว่านี้แล้วออกอาวุธเร็วกว่านี้ครับ อืมศอกซ้ายมา ประกบในครับโอ้กินยากครับกินยากครับ
โอ้แต่ประกบในนี่เห็นได้ชัดเลยครับโอ้ใหญ่กว่าบานเลยครับคาเมโลมาเชส โอ้แต่ก็ยังเข้าร่องแข้งของฉัตรชัยน้อยอยู่ครับวงในก็ตีไม่ได้ครับ ดูความ ดูครับโอ้โห
แกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปเรื่อยครับจะทำให้คาเมโลนี่ตีไม่ถนัดครับ หนึ่งสองครับสกัดไว้เตะขวาสกัดอ้าวได้ศอกซ้ายครับ
อ้าว รัดไว้ครับอาคาเมโลตีได้ไหม ดูครับแกก็ยังกันได้อยู่ครับฉัตรชัยน้อย
อ่ะวันนี้ถือว่ามาเรียนกับอาจารย์มวยครับคาเมโล
อ้าว
โอ้โหแตก
แตกซะแล้วครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
โอ้เรียกเลือดฉัตรชัยน้อยได้เลยครับคาเมโลครับ ใจน่าจะมาแล้วละครับ
โอ้แต่ฉัตรชัยน้อยนี่ไม่มีตกใจเลยครับ แอบจะศอกอีกไม่ได้ครับ
โอ้ถือว่าศอกซ้ายนี่คมเลยนะครับ
โอ้โหแข้งขวาแกก็ยังมีพิษสงอยู่ดูดิครับ เออ
<laughs> ทีมงานบอกขู่ไว้ครับ
โอ้โห แกก็นี
โอ้โหจะดึงศอกก่ลับ แต่ซ้ายมาก็ยังติดบังนะครับคาเมโลเดินมาครับรับแข้งขวา โอ้โห
โอ้ยเตะกวาดคืนได้บ้างครับอ่ะ แข้งซ้ายไปครับเอาฉัตรชัยน้อยต้องทำอะไรบ้างครับอ่ะแข้งขวายังติดบัง โอ้แรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคาเมโล
แต่ว่ายังมีรอยยิ้มนะครับฉัตรชัยน้อยครับ
โอ้ยได้แข้งซ้ายครับ
โอ้โหถือว่าดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับคาเมโลมาเชสครับยกนี้
โอ้เซ็ง <laughs> ฉัตรชัยน้อยครับ โอ้ดึงไม่พ้นครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่จังหวะ แข้งประสานกันครับ แล้วดูจังหวะดีๆครับ ศอกนี้ครับ นี่ครับ
โอ้โห งัดเป๊ะเดียวครับ มาไม่ต้องเยอะครับแต่ว่ามาแล้วก็แม่นครับศอกของคาเมโล
แล้วทำได้ดีเลยครับ อ่ะยกที่สามยกสุดท้ายจะจบลงอย่างไรครับฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมะบุรพาไม่แพ้ครับกับคาเมโลมาเซียจากอิตาลี
แต่ว่าวันนี้จะแพ้หรือเปล่าครับนะว่าคาเมโลมาเชสนี่ก็มาแรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยเลยครับ
โอ้หมัดสวยครับอ่ะมีถีบแข้งอีก
อืม
โอ้คาเมโลไม่ใช่ว่าได้ยกสองแล้วจะพอนะครับ
โอ้ยกนี้มันเน้นเลยครับฉัตรชัยน้อยครับรอจังหวะครับ รอคาเมโลมาครับเตะขวาเน้นๆแม่แต่ว่าคาเม้โลก็มีสวน
โอ อ่ะรัดวงในเนี่ยครับโอ้โหอาศัยความเก่าครับ
โอ้โหลงใต้เอวล็อกเอวนี่จบเลยครับคาเมโลตีไม่ได้ครับ
โอ้เดินนี้ขยับขู่เดินขู่เลยครับยกนี้ครับฉัตรชัยน้อยครับ ไปถอยแล้วคาเมโลได้ใจครับ แข้งขวาไปอีกครับ ซ้ายหลุดอีกครับคาเมโล เจอขวาอีกแล้ว
แค่พยายามไปต่อยลำตัวแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับคาเมโล
โอ้ต่อยแบบมวยจังหวะฝีมือแล้วครับฉัตรชัยน้อยแบบนี้ครับ ภาษาบ้านก็บอกดักเอาครับ
แล้วพอเข้าวงในนี่แกรวบล่างเลยครับฉัตรชัยน้อย เข้ามาครับเตะขวาเอ้าต้องระวังหมัดซ้ายของคาเมโลดีๆครับ วงในว่ายังไงโอ้โหพลิกมาเจอแข้งขวาอีก โอ้ถ้าเดินเข้ามาแบบนี้เหมือนว่าจะเข้าทางของฉัตรชัยน้อยเลยครับ
โอ้เนี่ยครับอาวุธของคาเมโลนี่มันคล่อมไปครับ ไม่คล่อมก็ติดบล็อกครับ แหมฉัตรชัยน้อยหวดแข้งปุ๊บรวบกอดเลยครับ
แหมมีเต้นขู่เลยครับโอ้ยโดนถีบหน้า
โอ้ย
เดินมาโดนมาซ้ายหมัดหนึ่ง
โอ้แต่ก็แหม ได้ก็ไม่ต่อเนื่องครับคาเมโลครับ
นับหนึ่งสองได้สามสี่ห้าแล้วต้องตามมาติดนะครับ
โอ้แล้วดูดูแกครับ โอ้รัดเอาเหลี่ยมเอาทรงแบบนี้ครับ
แห่ก็บอกครับไม่รักไม่ชอบไม่กอดกันนะครับเนี่ย ไต่ซ้ายมาติดบังครับ
เนี่ยครับหมัดมันไม่โดนมันโดนปลายปลายหรือเฉียวๆครับ
แล้วจังหวะที่ต่อยนี่ฉัตรชัยน้อยนี่ก็สวนแข้งขวามาตลอดนะครับ
ถีบไว้ครับฉัตรชัยน้อยครับ
แต่ทีมงานก็กระตุ้นครับ let's go let's go ครับต้องเดินครับ แต่ยิ่งเดินนะครับเข้าไปก็โดนแบบนี้แหละครับ
นั่นแหละครับ เดินก็ไปโดนแข้งขวาอีกครับอ่ะ ต่อยไม่โดนอีกอ่ะโดนแข้งอีก โอ้จะปักศอกไม่ได้เอาฉัตรชัยรัดเลยครับแม่ คาเมโลก็โหนแทนครับโอ้โห
โอ้โห
ครบสามยกครับ โอ้แล้วดูนะครับกราบเลยครับอาจารย์ครับแม่ เก๋าจริงๆครับฉัตรชัยน้อย
ฉัตรชัยน้อยก็บอกว่าสุดยอดสุดยอดครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ โอ้โหนี่หมัดซ้ายนี่เกือบได้ลุ้นเลยครับคาเมโลมาเชสครับในช่วงแรกๆแหมลูกนี้ถีบหน้าฉัตรชัยน้อยครับ
โอ้โหเต็มปากเลยครับแต่ยังดีได้แข้งขวาสวนคืนครับฉัตรชัยน้อย เนี่ยครับแล้วช่วงหลังๆเนี่ยอาวุธแกไม่แม่นครับคาเมโลครับ
เนี่ยต่อยวืดต่อยวาดไปหมดครับ
ปากศอกก็วืดไปครับ
และผู้ชนะสำหรับคู่นี้ได้แก่ นักชกในมุม แดง
แล้วก็เป็นฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมาครับ
The winner is the red corner
โอ้ได้ความเก่าครับประคองตัวครับเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมันเลยครับ
ฉัตรชัยน้อย เบญจมา